การประยุกต์ใช้ solar cell กับการเกษตรและประมงนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับวิถีของประเทศไทยนะครับ การเกษตรในเรื่องสวนไร่นานะครับ ตามไร่ตามสวนตามนาตามท้องทุ่งต่างๆ อันนี้ก็สามารถจะประยุกต์ใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลากสายยาวนะครับ เราสามารถที่จะนำเรื่องของการจัดการน้ำนะครับ ไปประยุกต์ใช้การจัดการเรื่องปุ๋ยน้ำดินนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการใช้ solar cell เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นกระชังเลี้ยงปลา เรื่องของการจัดการพวกไฮโดรโปนิกอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ หลากหลายอย่างเลย ตรงนี้มาลองดูนะครับว่าเราจะประยุกต์ใช้ solar cell กับการเกษตรและประมงได้อย่างไรบ้าง ผมอาจจะยกตัวอย่างเรื่องการจัดการน้ำเป็นหลักก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการสูบน้ำขึ้นแท้งประปานะครับประปาสูงอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะสูบได้โดยใช้ solar cell นะครับ ซึ่งก็จะมีระบบแตกต่างกันไปหลากหลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นระบบแบบปั๊มน้ำที่อยู่ในน้ำนะครับ อย่างเช่นพวก submersible pump นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำแบบปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊มที่ไดโวนะครับ พวกนี้ก็คือโยนลงไปเรียกว่าจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็สูบน้ำขึ้นมา บางประเภทก็คืออยู่บนบกนะครับ เราก็ต่อระบบมี มอเตอร์นะครับไปลากอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจ่ายไฟฟ้าจาก solar cell นั่นแหละส่งไปยังมอเตอร์ หลังจากนั้นก็มอเตอร์ก็จะลากตัว ระบบปั๊มนะครับ ก็จะเกิดการ สูบน้ำขึ้นไปได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลปั๊มชัก ปั๊มเพลาลอยนะครับ พวกนี้นะครับก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ คราวนี้มาลองดูนะครับว่าโจทย์ของการสูบน้ำด้วยระบบ solar cell ในการบริหารจัดการน้ำชุมชนเนี่ย อันนี้สำคัญเลยคือถ้าบอกว่าน้ำคือชีวิตเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะมีน้ำตลอดทั้งปีได้อย่างไร ปกติเนี่ยฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่อาจจะมีบางช่วงปีที่แล้งมากหน่อย ถามว่าน้ำที่ตกเยอะในช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเก็บไว้ในช่วง หน้าแล้งอย่างไร เอามาใช้อย่างไร อันนี้ก็วันก็คือถ้าเป็นไปได้ แหล่งเก็บน้ำมันควรจะกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ แหล่งเก็บน้ำจะอาจจะมีส่วนกลางเป็นสระใหญ่ เป็นที่เก็บน้ำใหญ่ แล้วก็กระจายไปสำรองตามหมู่บ้านต่างๆ หรือว่ามีแหล่งสำรองตามหมู่บ้านต่างๆด้วย ในขณะเดียวกันก็กระจายไปยังครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนก็ควรจะมีแหล่งเก็บน้ำระดับครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นแท้งน้ำ จะเป็นบ่อน้ำ จะเป็นสระน้ำเล็กๆ อย่างนี้ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ คือมันจะช่วยกันเติมเต็มกันและกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การซ่อมบำรุงรักษาระบบ อันนี้ก็สำคัญ แหล่งน้ำลึกตื้นขนาดไหนอย่างไร อัตราการจ่ายน้ำที่จะจ่ายลงไปใน พื้นที่นะครับที่เราจะต้องการจะใช้การเกษตรอย่างนี้อย่างไร เพราะน้ำไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคก็ต้องบริหารจัดการให้ให้สมดุลนะครับ การสร้างสมดุลของแหล่งน้ำและก็ความต้องการน้ำของพื้นที่ต่างๆ ประมาณไหนแหล่งน้ำนี่พอไหมสระขุดลึกเท่าไหร่นะครับสระนี่ควรควรจะขุดลึกมากกว่าสามเมตรนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ในหน้าแล้งเนี่ยจะมีการระเหยวันละครึ่งเซนติเมตรถึงหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยขึ้นอยู่กับศักยภาพของของพื้นที่ตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ solar cell ในการที่จะไปหนุนเสริมระบบการสูบน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กๆ ระบบกลางๆระบบใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนี่ยก็สามารถจะทำได้หมดเลย จริงๆปศุสัตว์นะครับเกษตรแบบพืชนะครับ เกษตรแบบสัตว์นะครับ เรื่องของเกษตรแบบประมงนะน้ำจืดน้ำเค็มอย่างนี้ได้หมดนะครับ เราสามารถที่จะวางแผน แผงเองก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปติดตั้งไว้ที่บ้าน แต่ว่าไปติดตั้งที่บริเวณตรงนั้นเลย จะลอยน้ำไว้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเชื่อมโยงกับระบบหมุนตามตะวันที่เราอาจจะประยุกต์การให้มันใช้สามารถจะลอยน้ำได้ ถ้าเราทำให้แผง solar cell สามารถจะลอยน้ำได้ หมุนตามตะวันได้ แล้วก็ถ้ามันร้อนก็สูบน้ำขึ้นมาพ่นแผงได้ล้างความลดความร้อนของแผงได้ แล้วก็อีกตัวก็คืออาจจะทำเป็นกระชังเลี้ยงปลาใต้แผง solar cell ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะได้ประมาณทักสี่รายการหลักๆนะที่จะเกิดประโยชน์นะครับ การจัดการเรื่องของน้ำแบบนี้แล้วก็จะเป็นการหนุนเสริมเรื่องระบบชลประทานในพื้นที่ที่จะกระจายเขตชลประทานให้มันขยายทั่วไป บางที่เนี่ยก็จะใช้แบบว่าติดแผง solar cell เหนือคลองส่งน้ำนะครับ โดยเฉพาะประเทศอินเดีย อันนี้เขาก็ทำเอาจริงเอาจังแบบนี้ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ลดการระเหยของน้ำได้ด้วยบนคลองส่งน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ที่น่าสนใจมากเลย ซึ่งถ้ามองมาที่ประเทศไทยเราเฮ้ยจริงๆ ถ้าทำแบบนี้ได้ก็คงจะนำไปสู่การยกระดับและก็ลดการ สูญเสียน้ำจากการระระเหยของน้ำในในตัวคลองส่งน้ำ ในขณะเดียวกันอาจจะมีการติดตั้งปั๊มตามจุดต่างๆ สูบน้ำในคลองส่งน้ำพวกนี้ของชลประทานเนี่ยส่งไปให้ชาวบ้านได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งลดการใช้พลังงานจากระบบสายส่งกลางๆได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นประโยชน์มากนะครับ คราวนี้ถ้าเราลองจำลองดูว่าการที่จะให้แหล่งน้ำทั้งหมดเนี่ยมันกระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยเราจะให้ครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยนะมีบ่อมีสระมีโอ่งมีถังเก็บน้ำสำรองได้ไหม โดยเฉพาะในช่วงของกลางวันเนี่ยนะครับ สูบน้ำแล้วก็ไปเก็บไว้ที่แท้งไว้ก่อน มันอาจจะมีประปาศูนย์กลางก็ได้ ที่ดูดน้ำขึ้นกลางวันด้วยแสงอาทิตย์นะครับ ด้วยพลังงานจาก solar cell แล้วก็แต่ละบ้านก็ไปเก็บกักเอาไว้กลางวันให้ให้เต็มนะครับ แล้วก็ถังที่มีสำรองก็ใช้ได้ทั้งตลอดทั้งกลางคืนเลย พอตอนเช้าเราก็ไปใช้แดดต่ออีก จะเห็นว่าเราถ้าเราบริหารจัดการได้พอเนี่ยเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จากสายส่งในการมาสูบน้ำเข้าระบบประปา เพื่อจะจ่ายไปยังจุดต่างๆ อันนี้ก็จะทำให้ลดงบประมาณได้อีก นั่นหมายความว่าแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านอาจจะต้องวางแผนเรื่องพวกนี้ด้วยกันนะเพื่อที่จะจัดการพลังงาน และก็จัดการน้ำอย่างเป็นระบบ และก็ลดการใช้พลังงานของแต่ละตำบลด้วยอย่างนี้นะครับ น้ำจริงๆมันมีตั้งน้ำฝนก็เรียกว่าน้ำฟ้า น้ำท่านะครับ น้ำ น้ำผิวดิน และก็น้ำใต้ดินนะครับ ตัวนี้ก็นำมาปรับใช้ บางกรณีเนี่ยบางที่ก็จะใช้วิธีการ กรองน้ำให้สะอาด แล้วก็อัดลงไปในดินนะครับนะครับ คือหมายถึงว่าให้มันไหลลงไปในดิน มีระบบการกรองก่อนนะครับ ก็นั่นหมายความว่าเป็นการฝากน้ำไว้ใต้ดิน เป็นระบบธนาคารน้ำใต้ดิน แทนที่น้ำจะไหลลงทะเลหมดก็เก็บเอาไว้ใต้ดินส่วนหนึ่ง แล้วเราค่อยมาดึงน้ำใต้ดินเหล่านี้มาใช้ในช่วงของ หน้าร้อนนะครับ โดย solar cell นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่จะเกิดประโยชน์มาก อีกตัวก็คือระบบป่าไม้ไว้ชะลอ การ ไหลของน้ำ การไหลบ่าของน้ำที่มันไหลอย่างรวดเร็วเกินไป อันนี้ก็เป็นวิธีทางธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่ง คราวนี้สมมุตินะสถานการณ์ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะสูบน้ำจากสระน้ำนะครับ ไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปหน่อย อันนี้ผมลองวาดขึ้นมาให้เห็นเป็นคร่าวๆนะครับ ว่าเรามีปั๊มน้ำอย่างเช่นเรามองว่าเป็นปั๊มชักก็แล้วกัน เพราะว่าส่งน้ำได้ไกลและก็ไปได้สูงด้วยอย่างนี้ครับ แต่ว่าการดูดน้ำของมันของปั๊มชักพวกนี้จะประมาณสักแปดเมตรนะครับในแนวดิ่งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะติดตั้งแผง solar cell ไว้สัก สองถึงสาม แผ่นนะครับ เอามาดึงตัวปั๊มชักตรงนี้นะครับ แล้วก็สูบน้ำขึ้นมานะครับ ใช้ท่อสองนิ้วนะครับ และจากนั้นจากนั้นนะครับ จากปั๊มเนี่ยนะครับ เราก็ไม่เกิน ห้า เมตรเนี่ย เราใส่ตัว airway นะครับ airway ก็คือ air ก็คืออากาศ ware ก็คือที่ใส่อากาศ ก็คือเราใช้เป็นท่ออย่างเช่น ถ้าเกิดว่าท่อส่งของเราท่อดูดสองนิ้ว ท่อส่งสองนิ้ว เราก็ทำชุด airway ขึ้นมานะครับ อาจจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรครึ่งอย่างนี้นะครับ ก็มีเป็นท่อประมาณท่อ สี่ นิ้วก็ได้นะครับ มีปิดหัวด้านบนนะครับ ทั้งสองตัว สองตัวอยู่ห่างกันประมาณสัก สัก สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับนะครับ แล้วก็ถัดจาก ชุด airway นี้ออกไปก็ประมาณสัก สามสิบ เซนเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ตัว เขาเรียกว่าตัว check valve นะครับ ป้องกันน้ำไหลย้อนกลับนะครับ คือนั่นหมายความว่าเมื่อน้ำถูกอัดส่งไปแล้วเนี่ย เมื่อปั๊มชักดึงนะครับ ดึงคันโยกขึ้นมาเนี่ย จะมีการดึงน้ำเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็อากาศที่อยู่ เหนือน้ำใน airway ตรงนี้ด้านบนสุดเนี่ยมันจะถูกอัดนะครับ มันก็จะเกิดการอัดการผ่อนแรงเข้าไปแบบนี้น่าจะทำให้ไอ้ตัวเครื่อง ปั๊มน้ำของเราเนี่ยหรือมอเตอร์ของเราเนี่ยทำงานไม่หนักมากนะครับ จะทำให้เราสามารถจะประหยัดเรื่องของการใช้ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจาก solar cell ได้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อมันดัดอัดน้ำไปแล้วเนี่ย น้ำที่ส่งไปแล้วเนี่ยก็จะถูกส่งไปนะครับ อาจจะมีแรงกดทับมาส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตลอดทั้งสายทั้งสายท่อน้ำสองนิ้วนี้นะครับ ที่จะมากดทับ ให้ปั๊มงานปั๊มปั๊มชักเนี่ยทำงานหนักนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งเป็นช่วงๆไป ถ้าไปไกลไปสักห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตร คิดว่าตรงนี้มันเริ่มจะหนักอีกแล้วสำหรับปั๊มเราก็สามารถจะใส่แอร์แวร์ชุดนี้เข้าไปอีกชุดหนึ่งได้ โดยโดยมี ทั้งแอร์แวร์สองลูกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว check valve นะครับ ประมาณนั้น การไหลย้อนกลับมันก็จะถูกส่งไปเป็นชึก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 ไปเรื่อยๆ ก็สามารถจะส่งน้ำได้ไกลเป็นกิโลเมตรนะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นเขาภูเขาเนินเขาพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็หลักการนะครับจัดการน้ำอย่างเช่น พื้นที่ที่เป็นเนินเขา พื้นที่ที่เป็นหุบเขา มีน้ำแหล่งน้ำอยู่ เราก็ใช้ปั๊มน้ำนี่ครับ สูบน้ำขึ้นไป แล้วก็เอาไปวางไว้บนบนเนินเขาด้านบน ซึ่งเนินเขาด้านบนอาจจะมีการขุดแล้วก็ปูพวกตัว วัสดุ ที่สามารถจะรองพื้นอย่างนี้นะครับ พวกพลาสติกหรืออะไรทำนองนี้เราสามารถจะสูบขึ้นไปไว้ตรงนั้น แล้วเราก็ปล่อยน้ำเป็นประปาไหลลงมา แต่ว่าสูบจาก solar cell ขึ้นไปกลางวันกลางคืนก็จะปล่อยให้จ่ายให้กับครัวเรือนในพื้นที่ละแวกหมู่บ้านได้ อันนี้ก็เป็นแนวทางอันหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมากนัก อย่างนี้นะก็แล้วแต่ แต่ละพื้นที่จัดการกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถจะประยุกต์ใช้ได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของระบบตัวสูบน้ำนะครับ โดยใช้ปั๊มชักนะครับ คราวนี้ปั๊มเมื่อกี้ลองบอกไปแล้วว่าจะมีทั้งปั๊มแบบ แบ่งเป็นสักสองชนิดก็แล้วกัน อันหนึ่งก็คือแบบ จุ่มลงไปนะครับในน้ำ อีกแบบนึงก็คืออยู่เหนือน้ำนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าในน้ำก็จะมีปั๊มไดโว ปั๊มบาดาล ปั๊มโม่ปูน ปั๊มพวกนี้ก็คือจุ่มลงไปในน้ำแล้วมันก็จะมี สายไฟลงไปด้วยเลยนะครับ ก็จะไม่ได้ไฟต้องห้ามรั่วนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นส่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นพอมอเตอร์ทำงานข้างในก็จะอัดน้ำขึ้นมานะครับ ในแนวดิ่งหรือแนว แนวเอนก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ลักษณะของพื้นที่นะครับ ส่วนแบบเหนือน้ำนี่ก็จะมีตั้งแต่พวกปั๊มหอยโข่งนะครับ ปั๊มชักพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็หลักๆก็คือมีมอเตอร์นะครับในการปั่นน้ำซึ่งบางตัวก็ไม่สามารถจะส่งน้ำได้สูง บางตัวก็ไม่สามารถจะดูดน้ำได้ลึก เรียกว่าต้องประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับลักษณะพื้นที่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนปั๊มชักนี่ก็มีพลังดีนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้วนะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ ซึ่งสามารถที่จะประยุกต์ใช้ปั๊มชัก แล้วก็อัดเข้าไปในสปริงเกอร์ ซึ่งก็สามารถจะรองรับ ยี่สิบ หัว สปริงเกอร์แบบพ่นรอบทางได้พร้อมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ก็สามารถจะวางแผนว่าล็อกนี้ รดบริเวณล็อกนี้ก่อน หรือว่าล็อกนี้ล็อกนี้ก็แล้วแต่สามารถจะสลับกันออกแบบระบบน้ำให้ดีได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่าถ้าใครจะไปใช้ระบบน้ำหยด อันนี้ก็สามารถที่จะลดพลังงานได้อีก ขึ้นกับชนิดของพืชก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับ ลักษณะของปั๊มเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ label นะครับ เรียกว่าเป็น nameplate ของมันนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของปั๊มน้ำนะครับ การที่จะใช้ปั๊มพวกนี้นะครับ อาจจะต้องมีตัวควบคุม เรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์ในการควบคุมมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า ตัว สีดำตัวนั้นนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ในการที่จะคุมมอเตอร์อีกทีหนึ่ง ซึ่งทำให้มอเตอร์เนี่ยทำงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งลักษณะอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็สามารถจะคุมปั๊มบาดาลได้ สามารถจะคุมปั๊มที่อยู่บนบนบกพวกนี้ได้นะครับ เป็นปั๊มสามแรงสองนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้สามารถที่จะจัดการได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาหนุนเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ มาลองดูตัวอย่างนะครับว่าการที่จะใช้ระบบปั๊มแบบชนิดต่างๆ ตัวนี้นะครับ มันเป็นลักษณะอย่างไรนะ เราลองดูตัวอย่างกันเลยครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะ ปั๊มสามแรงนะครับ
ปั๊มสามแรงสามนิ้วนะคะ
อันนี้ก็สามนิ้วนะครับ
ทดสอบระบบตอนที่ยังไม่มีแดดนะคะ
สูบขึ้นมานะครับ อีกตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มเช่นเดียวกันนะ สูบจากในสระน้ำแบบนี้ครับ แล้วก็เอามานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าการประยุกต์ใช้ สิ่ง ตัวปั๊มน้ำเหล่านี้ครับ มันสามารถที่จะนำมาสู่การสนับสนุนเรื่องของการเกษตรและการประมงได้นะครับ เช่นเดียวกันในเรื่องของประมงน้ำเค็มเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็สามารถจะเรื่องของการเติมอากาศนะครับ พื้นที่ที่อยู่ใน บริเวณชายฝั่งทะเล เราก็สามารถที่จะใส่ในเรื่องของธนาคารปูม้านะครับ ธนาคารอื่นๆเนี่ยนะครับ สามารถจะเติมเข้าไปได้ ธนาคารปูดำอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ประยุกต์ใช้ได้ ซึ่งซึ่งก็ทดลองทำกันมา มาเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้ตามบริเวณจุดต่างๆนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้สามารถจะเรียนรู้ได้นะ อย่างเช่นพื้นที่แถวหัวไซนะครับ พื้นที่ใน สงขลาปัตตานีนะครับนะ ก็หลากหลายอย่าง แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งอันดามันนะครับ อาจจะเห็นว่ารูปแบบของการประยุกต์ใช้ solar cell ในด้านการเกษตรและการประมง มันทำได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ หรือว่าเป็นปศุสัตว์นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการประมงน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ พวกนี้เรื่องของการเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะครับ ประยุกต์ใช้กันหลายๆอย่าง แล้วไปหนุนตอบโจทย์ที่เป็นหนึ่งครัวเรือนห้าโรงได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ น่าจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในครัวเรือนของท่าน หรือในหมู่บ้านของท่านได้นะครับ อาจจะหนุนเสริมให้ท่านลดค่าใช้จ่าย ให้หนุนเสริมให้ท่านลดความเสี่ยง หรือมีความมั่นคงในการใช้พลังงาน มีความสะดวกในการประยุกต์ใช้พลังงานเหล่านี้ในระบบการเกษตรและประมงของท่านได้ ครับสำหรับการประยุกต์ใช้ solar cell ทางด้านการประมงและการเกษตรนะครับ เราก็ทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้เห็นอันนึงนะครับ เป็นการนำ solar cell นะครับ แผงบนข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาระบบเป็นระบบ off grid นะครับ แล้วก็เอาไฟฟ้านะครับจาก ระบบ solar cell เนี่ยนะครับที่เก็บลงแบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะระบบก็สามารถที่จะสูบน้ำจากน้ำกรองนะครับ ไปเข้าแท้งข้างบนนู้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน้ำจากแท้งข้างบนก็จะไหลลงมารดผักนะครับ ก็คือมันจะมีสองส่วนข้างล่างเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ข้างบนปลูกผักนะครับ เรียกว่าอะควาโพนิกนะครับ เพราะฉะนั้นปลาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ การใช้ชีวิตของปลาก็มีการให้อาหารนะครับ หลังจากนั้น น้ำเนี่ยก็ผ่านการกรองนะครับ ลงไปในอีกบ่อหนึ่งนะที่แยกกันอยู่นะครับเราก็สูบน้ำจากบ่อตรงนั้นนะครับ ขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็น้ำจากแท้งก็จะไหลปล่อยมารดผักอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็จะมีสารอาหารบางส่วนนะครับ ที่เป็นประโยชน์จากการเลี้ยงปลาเนี่ยครับ เอาไปเอาไปเลี้ยงผักต่อนะครับ ก็ทำให้ผักก็เจริญเติบโตปลาก็เจริญเติบโตไป ก็จะเป็นการพึ่งพาระหว่างการเลี้ยงปลานะครับ และก็การปลูกผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้นะครับ ระบบก็จะเป็นระบบ off grid นะครับ มีแผง solar cell นะครับ ขนาด ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ก็เป็นแผงที่เราจะชาร์จลงระบบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ สอง ก้อนนะต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็มี charger นะครับ ที่สามารถที่จะรับไฟจาก solar cell นะครับ แล้วก็จ่ายลงแบตเตอรี่จากที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วนะครับ จากนั้นก็คือจากแบตเตอรี่ก็จ่ายไฟเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เราก็เปิดไว้สำหรับการใช้ไฟที่มากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดอินเวอร์เตอร์ก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นปั๊มน้ำปั๊มลมนะครับ ก็สามารถที่จะสูบน้ำขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็น้ำก็ไหลจากแท้งลงมารดผักตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มลมก็สามารถที่จะต่อเข้าไปเพื่อจะลงที่ ตัวหัวออกซิเจนนะครับ ในการที่จะให้ ปลาเนี่ยสามารถที่จะมีออกซิเจนเพียงพอในการที่จะใช้ดำเนินชีวิตของปลานะครับในการเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูระบบข้างในกล่องครับมีอะไรบ้างนะครับมีแผง solar cell ข้างบนนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ต่อลงมานะครับ บวกลบนะครับ บวกสีแดงลบสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะต่อเข้ากล่องนี้นะครับ เพื่อจะไปชาร์จกับระบบ charger นะครับ ลงแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ และข้างในนี้เราก็จะมี charger แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ขนาดนี้ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ดี ซี to เอ ซี นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟก็ทำงาน run ปกติก็คือแบตเตอรี่นะครับ ก็ ส่งไฟให้กับอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ก็จ่ายไฟเข้ามาแล้วก็มาจ่ายไฟออกทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ก็จ่ายไฟไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับเป็นไฟบ้านนั่นเองนะครับเพื่อจะให้ระบบมันง่ายสำหรับการ ทำงานตรงนี้ก็ให้เป็นไฟ เอ ซี ไปเผื่อว่ากรณีฉุกเฉินของ solar cell ก็อาจจะใช้ไฟบ้านแทนนะครับหรือว่ากรณีที่เขาสามารถที่จะโยกสลับตามความต้องการได้นะครับ
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ เดิมทีนี่ก็เป็นระบบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบปกตินะครับ หมายถึงว่าเราก็มีบ่อมีระบบน้ำระบบให้อากาศ นะครับ ซึ่งอาศัยระบบให้อากาศระบบใหญ่ของสาขานะครับ แต่ว่า ต่อมาก็มีการทดลองนะครับ เป็นระบบ อะควาโพนิก ซึ่ง ใช้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยนะครับ ร่วมกับการปลูกพืชนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการมุ่งเน้นไปที่ การหมุนเวียนของเสียจากสัตว์น้ำนะครับ ให้กลับมาเป็นธาตุอาหารพืชนะครับ คำว่าอะควาโพนิกเนี่ยก็คือการเลี้ยงสัตว์น้ำร่วมกับการปลูกพืชโดยไม่เติมสารอาหาร จากภายนอกนะครับ ซึ่งต่างกับ ไฮโดรโปนิกส์ ที่เราต้องเตรียมสารอาหาร ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของพืชแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็ ละลายสารอาหารนั้นลงไปในน้ำแล้วก็ ผ่านน้ำเข้าไปสู่แปลงปลูกหรือถาดปลูกที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่อะควาโปนิกส์เนี่ย เราจะเลี้ยงสัตว์น้ำร่วมกับ การปลูก พืชนะครับ โดยที่เอาของเสียนะครับ จากการขับถ่ายของสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของ สารประกอบไนโตรเจนนะ ของเสียที่เกิดจากการขับถ่ายของสัตว์น้ำเนี่ย ก็จะถูก หมุนเวียนกลับมาใช้นะครับ ซึ่งอาจจะ ผ่านระบบกรองหรือไม่ผ่านก็ได้นะครับ เมื่อ กรองเสร็จเนี่ยเราก็จะเหลือเฉพาะน้ำกับ อ ของเสียที่อยู่ในรูปของสารละลายนะครับ แล้วก็หมุนเวียน น้ำที่มีของเสียจากการขับถ่ายของปลา ซึ่งจริงๆของเสียเหล่านั้นก็คือเป็นธาตุอาหารพืชนะครับ กลับมาให้พืช นะเป็นผู้ดูดซับเอาของเสียเหล่านั้นออกจากน้ำนะครับ แล้วจากนั้นน้ำที่ผ่านการดูดซับ ของเสียด้วยพืชแล้วเนี่ย ก็ จะกลับไปสู่ บ่อปลานะครับ ก็เป็นน้ำสะอาดนะครับ เราจะมุ่งไปสู่ การเพาะเลี้ยงแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือพยายามทำให้ของเสียในระบบเนี่ยเหลือเป็นศูนย์นะครับ อันนั้นคืออุดมคตินะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะใช้พลังงาน จากระบบลมและระบบ น้ำภายนอกนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลัง จะนำเอาเทคโนโลยี การผลิตไฟฟ้าโดยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนำมาเป็นแหล่งพลังงานหลักเพื่อจะเลี้ยงระบบ ระบบลมแล้วก็ระบบให้อากาศทั้งหมด นั่นหมายความว่าเรากำลังจะคิดระบบที่ เป็น stand alone นะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไฟฟ้าจากระบบไฟฟ้า ที่เราใช้ในบ้านนะครับ เป้าหมายก็คือว่า เราอยากจะเซตระบบ เล็กๆนะครับ ที่มีความใกล้เคียง กับหลักการของการเกษตรในเมืองนะครับ ที่มีพื้นที่จำกัด แล้วก็มีแหล่งพลังงานจำกัดนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นระบบต้นแบบนะครับ ที่จะใช้ในระดับครัวเรือน ระบบที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสามารถรองรับลูกปลาได้ประมาณ สามพัน ตัวนะครับ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอกับครัวเรือนขนาดเล็ก หรืออาจจะเป็นรายได้เสริมจากให้กับครัวเรือนในระดับหนึ่งครับ